นิทานเริงใจ ตอนแกะดำจอมดื้อรั้น กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในทุ่งหญ้าเขียวขจี ที่รายล้อมไปด้วยพุ่มไม้ ดอกไม้ป่า มีแกะดำตัวหนึ่ง ชื่อนิน อาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ ที่มีรั้วไม้สีขาวเตี้ยๆ นินเป็นแกะที่แข็งแรง ขนของมันหนานุ่ม และเป็นสีดำสนิทราวกับถ่านหิน ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ นินเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ผลิตขนแกะดำคุณภาพดี ทุกๆ ฤดูใบไม้ผลิ เมื่ออากาศเริ่มอุ่นขึ้น นินจะเตรียมตัวสำหรับพิธีกรรมประจำปี นั่นคือการโกนขน มันใช้กรรไกรคมๆ เล็มขนที่หนาหนักออกอย่างระมัดระวัง ขนแกะที่ได้จะถูกมัดรวมกันเป็นก้อนกลมใหญ่ และนินก็จะนำมันไปขายที่ตลาดชุมชนประจำสัปดาห์ เพื่อให้ผู้คนนำไปใช้ทอเป็นเสื้อผ้ากันหนาวที่อบอุ่น แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รสนิยมของผู้คนก็เริ่มเปลี่ยนไป อย่างเห็นได้ชัด ในปีนี้สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปอีก เมื่อนินนำขนแกะสีดำของตนไปตั้งขาย มันสังเกตเห็นว่าแผงขายขนแกะสีขาวและสีครีมของเพื่อนๆ นั้นมีคนเข้าคิวรอซื้ออย่างหนาแน่น แต่แผงของนินกลับเงียบเหงาราวกับป่าช้า สวัสดีครับนิน คุณยายพอลีนชะโงกหน้ามาทักทายอย่างเป็นมิตร ขนแกะดำของเจ้าดูสวยเหมือนเคยนะ แต่ปีนี้ยายอยากได้สีขาวน่ะ เอาไว้ทำผ้าคลุมไหล่ที่เข้ากับเสื้อผ้าทุกชุด คุณยายพอลีน โอ้ยนินเอ้ย ขนสีดำนี่มันอบอุ่นก็จริง แต่ช่วงนี้แฟชั่นมันไปทางสีสว่างๆหมดแล้วนะจ๊ะ ถ้าเป็นสีขาวหรือสีเทาอ่อนแล้วก็ยายซื้อไปแล้ว นินตอบอย่างใจเย็น ผมเข้าใจครับคุณยายพอลีน สีขาวกำลังเป็นที่นิยมจริงๆ แต่ขนแกะสีดำของผมก็มีเสน่ห์และเอกลักษณ์ไม่แพ้กันนะครับ ไม่ต้องกลัวเปื้อนด้วย คุณยายพอลีนยิ้มเศร้าๆ จ้าจ้าไว้ถ้าแฟชั่นเปลี่ยน ยายจะกลับมาหาเจ้าคนแรกเลยนะ นินพึมพำกับตัวเอง ปีนี้ดูเหมือนจะเหลือเยอะกว่าทุกปีเลยแฮะ เมื่อสิ้นวัน ขนแกะสีดำกองโตก็ยังคงวางอยู่เต็มแผง นินต้องขนกลับบ้านไปเก็บไว้ในยุ้งฉางอย่างทุลักทุเล มันรู้สึกถึงความตึงเครียดของสถานการณ์ เงินทุนเริ่มร่อยหรอ และยุ้งฉางก็เต็มไปด้วยขนแกะที่ไม่มีใครต้องการ ความดื้อรั้นที่เปี่ยมด้วยความหวัง เพื่อนแกะตัวหนึ่งชื่อขาวเดินเข้ามาหานินด้วยความเป็นห่วง ขาวสีหน้ากังวล นิน ขนแกะนายยังเหลือเยอะขนาดนี้เลยหรอ ทำไมนายไม่ลองย้อมมันเป็นสีขาวหรือสีเทาอ่อนดูล่ะ ฉันได้ยินมาจากตลาดว่าพวกเขากำลังมองหาสีอ่อนๆนะ นินส่ายหน้าอย่างหนักแน่น ไม่ละขาว ขนแกะดำก็คือขนแกะดำ มันเป็นเอกลักษณ์ของฉัน และฉันเชื่อมั่นในคุณภาพของมันที่สุด การย้อมสีมันก็เหมือนกับการละทิ้งตัวตนของฉันไปเลย ฉันจะไม่ทำ ขาว แต่นิน นายต้องกินต้องใช้ ถ้าไม่มีใครซื้อเลย นายจะอยู่ได้ยังไง บางครั้งเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกภายนอกนะเพื่อน การปรับตัวไม่ใช่การเปลี่ยนทุกอย่างที่ฉันเป็นขาว ฉันจะเก็บขนแกะสีดำนี้ไว้ ฉันเชื่อว่าต้องมีใครสักคนที่มองหาความพิเศษที่ไม่เหมือนใครอยู่ อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ แต่ฉันจะรอ ด้วยความดื้อรั้นและศรัทธาในตัวเอง นินตัดสินใจว่ามันจะไม่ยอมแพ้ มันจะนำขนแกะสีดำของตนออกไปขายที่ตลาดทุกวัน โดยหวังว่าจะมีคนมองเห็นคุณค่าของมัน ทุกเช้า นินจะลากเกวียนบรรทุกขนแกะดำไปยังตลาด จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ แล้วรอคอยอย่างใจจดจ่อ ทุกวันก็เหมือนวันก่อนหน้า ผู้คนเดินผ่านไปมา บางคนมองด้วยความสนใจเล็กน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็เดินตรงไปยังแผงขายขนแกะสีอ่อน วันแล้ววันเล่า นินต้องเก็บขนแกะกลับบ้าน ยุ้งฉางของมันแน่นขนาดไปด้วยกองขนสีดำ มันเริ่มรู้สึกเศร้าสร้อยและท้อแท้ ความหวังเริ่มเลือนราง นินรำพึงรำพันกับตัวเองอย่างเงียบๆ หรือว่าขาวพูดถูก หรือว่าความดื้อรั้นของฉัน มันทำให้ฉันต้องมานั่งเศร้าอยู่แบบนี้ ฉันควรจะยอมแพ้แล้วย้อมสีมันดีไหมนะ แต่ทุกครั้งที่คิดแบบนั้น นินก็จะมองไปยังกองขนแกะสีดำที่งามของมัน และรำลึกถึงความอบอุ่นที่มันมอบให้ผู้คน ไม่ ฉันจะพยายามอีกนิด แค่พรุ่งนี้อีกวัน นินให้กำลังใจตัวเอง และยังคงมุ่งหน้าไปตลาดในวันถัดไป วันหนึ่ง ขณะที่นินนั่งอยู่บนเกวียนของตน ท่ามกลางความเงียบเหงาและขนแกะสีดำกองมหึมา จู่ๆ ก็มีเสียงเล็กๆ สดใสวิ่งเข้ามา พร้อมกับเด็กชายคนหนึ่งชื่อทิม ที่มีดวงตากลมโตเป็นประกาย บทสนทนาที่สามนินกับเด็กชายทิม จุดเปลี่ยน ทิมวิ่งหอบเล็กน้อยแล้วชี้ไปที่กองขนแกะ ว้าว หน้าแกะดำ นั่นหน้าขายขนแกะนี่เหรอครับ ขนสีดำนี่แหละ นินตกใจเล็กน้อยแต่ก็ดีใจมาก ใช่จ้ะพ่อหนุ่มน้อย ฉันขายขนแกะพวกนี้จ้ะ ทิมกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ เยี่ยมไปเลย ผมหามาทั่วแล้ว คุณแม่บอกว่าต้องการขนแกะสีดำสนิท เอาไว้ทอผ้าห่มกันหิมะ เพราะสีดำจะเก็บความร้อนได้ดีที่สุด แต่ไม่มีใครขายเลย นินน้ำตาคลอเบ้า จริงเหรอจ๊ะพ่อหนุ่มกำลังมองหาขนแกะสีดำจริงๆหรอ ทิม จริงสิครับ ขนแกะสีขาวมันสะท้อนแสงไฟในหิมะจนแสบตา และคุณพ่อก็บอกว่าสีดำเป็นสีที่ดีที่สุดสำหรับการทอผ้าคลุมสำหรับการเดินทางในป่าตอนกลางคืนด้วย น่าเก็บขนแกะพวกนี้ไว้ให้ผมหน่อยนะ ผมจะรีบไปบอกคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวนี้ ทิมวิ่งกลับไปหาพ่อแม่ของเขาที่ยืนรออยู่ไม่ไกลนัก และไม่นานครอบครัวของทิมก็เดินเข้ามาหานิน พวกเขามาจากหมู่บ้านที่อยู่หลังภูเขา ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อากาศหนาวเย็นกว่ามาก และมีความต้องการใช้ขนแกะดำเป็นพิเศษเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะ คุณพ่อของทิมจับมือนินด้วยความเคารพ คุณนิน ขอบคุณพระเจ้าที่คุณยังเก็บขนแกะพวกนี้ไว้ครับ เราตามหาขนแกะสีดำมาเป็นเดือนแล้วครับ หมู่บ้านเราต้องการสีดำเท่านั้น เพื่อความอบอุ่นสูงสุด และเพื่อใช้ในการพรางตัวจากสัตว์ป่าบางชนิด แต่ร้านค้าอื่นๆ บอกว่าไม่มีใครเก็บมันไว้เลย คุณแม่ของทิม เราต้องใช้ขนแกะจำนวนมาก เพื่อทอผ้าห่มให้กับครอบครัวของเราทั้งหมด และชาวบ้านบางส่วนด้วยค่ะ คุณนินมีทั้งหมดไหมคะ เรายินดีซื้อทั้งหมดเลยค่ะ นินน้ำเสียงสั่นเครือด้วยความตื้นตัน มีครับ มีทั้งหมดเลยครับ ผมเก็บมันไว้เพราะฉันเชื่อว่าวันหนึ่งจะต้องมีคนต้องการมัน ผมขายมันทั้งหมดให้คุณได้เลยค่ะ ในวันนั้น แกะดำนินได้ขายขนแกะทั้งหมดที่มันสะสมไว้ มันแลกเปลี่ยนความดื้อรั้นและความอดทนของมันกับเงินทองจำนวนมาก และที่สำคัญกว่านั้นคือความรู้สึกภาคภูมิใจ นินกลับบ้านด้วยเกวียนเปล่า และหัวใจที่เต็มเปี่ยม มันรู้ว่าความพยายามที่ดูเหมือนจะไร้ผลในทุกๆวันนั้น ไม่ใช่เรื่องสูญเปล่า แต่เป็นการเก็บรักษาสิ่งที่มีคุณค่าเอาไว้ รอคอยคนที่เห็นคุณค่านั้นอย่างแท้จริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากคุณมีความเชื่อมั่นในคุณค่าของสิ่งที่คุณทำ จงอดทนและไม่ยอมแพ้คุณในวันนี้ต่อไป บางครั้งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็มาจากการยืนหยัดอย่างดื้อรั้น เพื่อสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์และดีที่สุดของคุณเอง